นี่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวดำมันนะ ตัวนั้นเป็นมาจากวัวล่าเหรอ
มูล่าตายแล้ว
ครับครับ ตายครับ
แต่ตอนนี้มันให้ลูกดีกล้วยไข่ ไอ้กล้วยไข่
นี่มูล่า
ไอ้โควิด
นี่ exclusive มากนะครับทุกคน พามาแบบ
นะ
ใกล้ชิดมากถ้ามาไม่มีลุงมาไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้แน่
<laughs>
อ๋อแล้วต่อก็มาถามเนี่ย
ครับครับ หายากเนาะแบบนี้ แต่เผือกเปลือกสวยเลยเนาะ
แม่มันไม่เดียก
ครับ
พอไม่ลูกแล้วเจ้าแหละ
ตัวไหนนะที่ตัว ที่เขาไม่ให้เป็นแสนตัวเผือกตัวไหนเนาะอยู่ไหน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่บริเวณเขื่อนวังร่มเกล้าอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่กับคอกควายของคุณลุงสมชายนะครับวันนี้คุณลุงย้ายคอกมาอยู่ที่ใหม่นะครับจะเป็นยังไงเราไปชมบรรยากาศคอกควายของคุณลุงสมชายกันเลยครับ โอ้นี่
นี่
คอกควายของคุณลุงสมชาย
แม่ลูกเขาเนี่ย
ครับครับ
ลูกของมูล่านะ
ตัวนี้มูล่าเนาะจะ
ล่า
ออกห่างๆ นี่ตัวนี้คืออะไรนะคุณลุงแนะนำหน่อยเนี่ย
ตัวเขาตกเนี่ย
ครับ
นี่มันก็ควายธรรมดาเนี่ย
ตามตำราเขาว่าไงนะ
แต่เขามัน ไอ้เย้ยฟ้าท้าดิน
เย้ยฟ้าท้าดินนี่คือตัวนี้
เนี่ยเย้ยฟ้าท้าดิน
และอีกตัวหนึ่งแหละครับที่มันงุ้มลงดินล่ะ
อีนั่นไอ้อะไรธรณีอุ้มบาท
ตัวนี้อุบาท
เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ
นู่นอยู่นู่น
โน่น
มีตัวอื่นอีกไหม
มีก็มีเนี่ยมีธรณีอุ้มบาท เย้ยฟ้าท้าดิน
ตัวนี้เย้ยฟ้าท้าดิน พาผมไปดูธรณีอุ้มบาทหน่อย เขาไม่ชนนะ
ไม่ผิดลัก
มีคนอยู่เนาะ นี่
กล้วยไข่ ไอ้กล้วยไข่
นี่มูล่า
ไอ้โควิด
นี่ exclusive มากนะครับทุกคน พามาแบบ
นะ
ใกล้ชิดมากถ้ามาไม่มีลุงมาไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้แน่
<laughs> นี่
มันก็เลยอ่ะไอ้นะ เนี่ยแม่ลูกเขาน่ะ
อ๋อครับครับ วันนี้ มาดูควาย ตำรา ตัวนี้ธรณีอุ้มบาท
เนี่ย ธรณีอุ้มบาท
นี่เขาชี้ลง
แต่ก็ มีคนมาถามเลยนะไอ้
ธรณีอุ้มบาทนี่นะ
สสก็มาถามเนี่ย
ครับครับ หายากเนาะแบบนี้
ก่อนเขาไม่นิยมนะเพราะว่าเป็นพญาควาย
ครับ อืม
เหมือนควายเผือกอ่ะ
ครับ โอ้แต่ขี้เขาเยอะเนาะ
ก็จะขี้เป็นที่
ครับ เขาไม่ขี้สเปซสปายเนาะคุณลุงเนาะ
ก็จะเป็นที่ครับ
โอ้ดีนี่นี่นี่ครับทุกคน เขาจะขี้ตรงนี้ กับตรงนั้น ที่เหลือไว้นอน
ที่เหลือไว้นอน
อ๋อครับ เขาเป็นอย่างนี้ทุกคอกทุกฟาร์มไหมคุณลุง
มัน ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
แต่อย่างเนี้ยเวลากลับมันก็เดินกลับมันเองอะไรเอง
ครับ นี่ผมที่แรกผมเข้าใจว่าคุณลุงกวาดเข้ามารวมกัน
ไม่ฮะ เขาขี้อย่างนี้แล้วเขาขี้อย่างนี้ตลอด แต่ถ้าว่าเรามีเวลามีอะไรถ้าเรามีนั่นนะ
อ๋อ
เก็บไปตากขายได้
ขายได้ นี่นะครับ
นี่มันนี่สองตายายทำไม่ทันนะ
อ๋อครับ แต่เผือกเผือกสวยเลยเนาะ เผือกเผือก
เนี่ยอย่างนี้เป็นพยาธิไว้แต่ขนยุ่งหยองเนี่ยใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อะไรที่ขนยุ่งหยองเนี่ยฮะ
ตัวนี้นะเป็นพยาธิ
ผมว่าน่าจะใช่นะ
อืม
ตอนนี้อย่างเราจะบำรุงอย่างเขาไม่ได้อะเพราะว่า มันจับไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ลวดล้อมไม่เฉย
ครับครับ ลองใช้ตามที่ผมบอกนะคุณลุงเนาะ
นั่นนะเดี๋ยว
สบายเลยตัวนั้นนะไม่ต้องฉีดเลย
จะลองหาบอระเพ็ด
นี่
เนี่ยจริงๆแม่มันไม่เดียก
ครับ
พอไม่ลูกแล้วเจ้าแหละ
อืม ตัวไหนนะที่ตัว ที่เขาไม่ให้เป็นแสนตัวเผือกตัวไหนเนาะอยู่ไหน กล้วยชื่อกล้วยไหม
แม่กล้วยนั่นไม่ได้ให้ ไม่มีไอ้ที่เป็นแสนนี่ มูล่าน่ะสองตัวน่ะ
อ๋อโมล่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวควายนาง
อ๋อ
อยู่ไหนแล้ว แต่ผมเรียกชื่อมันบะ นี่คนนู้นว่าไม่ใช่ใช่
อ่ะคุณลุง นี่บรรยากาศ
นี่ตัวนี้ตัวเนี่ย
อ๋อตัวดำอ่ะนะ
นั่นน่ะ
ตอนนั้นเป็นมาจากโมล่าเหรอ
มูล่ากายแล้ว
ครับครับ
เนี่ย
กลายจาก
แต่ตอนนี้มันให้ลูกดีนะลูกๆมันน่าจะไล่เลี่ยเลยนะ
แต่มันสูงเนาะ
นั่นน่ะ ลูกมันไล่เลี่ยทั้งนั้นเลยนะ
เขาจะได้สูง ครับครับ อืม แล้วฟางเนี่ยมาทิ้งให้เขาอย่างนี้เลย
แต่มันทิ้งอ่ะเดี๋ยวเช้ามาก็กินเกี้ยง
ครับ อ๋อ อืม
ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเขาจะให้100,000นั่นหมอประจำแพทย์ให้แต่ ผมไม่ขาย
อืม
ตัวไหนวะ
นี่เขาจะขี้เป็นทางอย่างนี้เลย รวมกลุ่มกันขี้เลย
มันไปอยู่ไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่ง
นี่เจ้ากล้วย ชื่ออะไรนะครับคุณลุงตัวนี้
กล้วยไข่กล้วยไข่
กล้วยไข่
พ่อมันชื่อกล้วย
อืม
ฮะ
<laughs> ชนกันนะน่ะ เป็นขีดๆอ่ะ
เราปิดกันอะไรกัน
อืม นักรบนักรบ
นี่เขาไม่ติดแม่ซะน่ะ
ครับ
ไอ้นุ่นพี่มันนี่น้องมัน
อ๋อ
แล้วก็ไปน้องตัวเมีย
นี่กับมูล่านั่นกับมูล่า
ลูกของมูล่า นี่ก็ลูกของมูล่า
อ๋อ
นะมันขั้นเป็นปีละตัวละตัวแล้วไปน้องมัน
ครับครับ ตัวนี้มามูล่าโดยแท้เลยครับเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้นั่นน่ะ
ที่เขาโค้งอย่างเงี้ยนะ
มาผสมควายไทย
แล้วมันผสมควายไทยจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้
ครับครับครับ
แล้วก็มาตัวนี้
อืม
แล้วก็ไปเจอได้เลยติดเผือกตวง
ครับครับ
ตัวเมียยังบอกถ้าเขาติดแม่ก็สวย
อ๋อ
แต่คงไม่ติดนักมันผสมไทยอะ ถ้านั้นไอ้ลูกมันยังไม่ติดเลยนะ
ครับครับ
แต่ลูกมัน สูงใหญ่นะ แต่ของจะเอาไว้
หน้าฝนก็อยู่อย่างนี้เนาะ
อยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้เพิ่งมาอยู่ใหม่แล้วครับคุณลุง
ทีนี้เพิ่งมาอยู่ได้สัก2 เดือน
ครับ
2 เดือน2 เดือน2 เดือนก็กว่านะ
อืม แต่เขาจะขี่เป็นทางกันเนาะ
ก็จะที่เป็นที่เขาน่ะ ขนาดเจ้าของอยู่ด้วยยังจะนั่นน่ะ
อืม
ถ้าพลิกกินไม่ได้
ยัง ผิดกินผิดกิน
นี่ตัวนะเขาให้แสนกว่า แต่ไม่ขาย นั่นควายนาง แต่ได้ลูกแล้วตวง
ครับ แบบนี้ก็ผสมมูล่ามาครับเนี่ย
นะ
ตัวเนี้ย
นี่ไม่ใช่ นี่ไทยแท้
ไทยแท้เหรอ
มีผสมมูล่าอยู่2-3 ตัว
ครับ
แล้วก็ยังเผือกๆรุ่นๆน่ะ แม่มันกายแล้ว
อ๋อ
แม่มูล่ากายอะ
ครับครับ แล้วเผือกเนี่ยพ่อพันธุ์เขาตัวไหนครับเผือกเด็กๆเยอะๆเนี่ย
พ่อพันธุ์ตอนนี้เขาไปอยู่หนองปลาไหลอยู่ฝูงใหม่
อ๋อครับครับ
พ่อเขาใหญ่สูง
อืม
พ่อเขาไอ้อะไรมันไอ้ ลูกของแก้วฟ้า
ตัวนั้นตัวเมียตัวผู้ครับเผือกตัวนั้นนะ
ตัวเมีย
ตัวเมียไง
นะ
ใช่ครับ
อีเนี้ย
นี่ตัวที่อยู่ใกล้เราเนี่ย
เผือกก็ได้นั่นตัวผู้
ผู้แล้วครับ
มึงถ้าตัวเมียก็โอ้โห ถ้าตัวเมียแล้วเขาอย่างนั้นแล้วโห
ยังสวยเลยนะ
นั่นตัวผู้
อ๋อตัวผู้
ตัวเมีย
ถ้าเมียเลยแพงกันนะ
โอ้ถ้าตัวเมียเขาหนางั้นแล้วก็โหเป็นแสนเลยเฮ้
ผมก็ว่า <laughs> เออเขากำลังสวยเลย
แต่ขนาดยังก็ยังให้ตัว40,000 50,000นั่นนะ
ใช่ครับใช่ใช่
ขนาดกระป๊อกกระแป๊กกันนะแต่ตัวเมียอย่างนี้ก็
อืมสวยสวยสวย
หลักแสนเลย
อย่างกล้วยไข่เนี่ยเขาสวยแต่เสียดายเนาะ
เนี่ย เขา
ต่ำไปหน่อยนึง
เนี่ยเขาก็ให้ผม40,000 50,000แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ครับครับตัวเล็กนี่นะ
เผือกเนี่ยเผือกเนี่ย
อืม
แต่ผมไม่ปล่อย
ครับ
แล้วมันมี2 ตัวบอกเขาแค่นฮะตัวไหนก็ได้เหมือนกันน่ะ เขามาแค่เรื่อยนะบอกพอดีแฟนเอาไว้ ก็มีเจ้าตัวผู้ตัวผู้งั้นแหละ
ครับ ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ไปทำพันธุ์
ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงมันมีตัวผู้เยอะเราเหมือนเราได้ช้า
เผือก ครับ
ถ้ามีตัวเมียเยอะเราจะงอกก็ได้เพิ่มไว
แสดงว่าคนมาซื้อตัวเมียไปบ่อย
ขายตัวเมีย
<laughs> ขายไปก่อนเนาะ
ไม่ผมขายไปจ้ะตอนนั้นขายตัวเล็กๆนะขายไป35ตัวนิดเดียว
ครับ
ยังไม่ทิ้งนมเลย
อืม
เขามาแค่นไปก็เราก็ไม่รู้แบบ นั่นก็ว่า30,000 กว่าก็ว่าแพงนะ
โอ้ตัวนั้นก็ตัวผู้ตัวนี้ก็ตัวผู้
ตัวผู้เยอะ
ตัวผู้เยอะเลย
เผือก16ตัวมีตัวเมีย4ตัวน่ะ
อ๋อครับครับ
เนี่ยมียังรุ่นๆนะ ก็เล็กๆรุ่นนะ2ตัวแล้วเล็ก2ตัว
อืม ครับ
กับขายไป2-3ตัว
แล้วเรื่องยุงเรื่องอะไรเยอะไหมครับคุณลุง
ไม่รู้ ไม่ค่อยมีครับ
ลมดีเนาะ
มันแบบไอ้ อย่างป่าไม่รก
ครับ
ถ้าป่ารกๆอะไรอยู่โน่นนะยุงมากกว่านี้นะ
อ๋อ
ก่อนโน่นนะเพราะมันยุงมันออกจากไอ้ป่า
ครับ อืม
ในหนองอ่ะ
ผมแม่นี้เขาท้องไหมครับเนี่ย
ท้อง
แม่ดำอ่ะ
นี่นะเนี่ยนะที่เขาให้แสนเนี่ย
โอ้
หมอไอ้ปัตตวแพทย์ไทยอ่ะ
ตัวนั้นอุทัยแท้ๆเลยเนาะ
นั่นนะ
ใช่ไหม
เขา
โครงสร้าง ควายอุทัยเลยนะ
ให้แสนเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
หมอปัตตวแพทย์อุดเอทับทันเนี่ย
ครับครับ
แล้วผมไม่ขาย ก็เอ๊ะเห็นแต่ก็ให้แพงแต่แดงมันคงจะดีแต่เราก็ดูไม่เป็นเพราะที่ก่อนเขามาซื้อเนี่ยไปไงซื้อไปไม่กี่หมื่นนะเขาไปตั้งราคาเป็นล้าน
ครับ อืมซื้อที่นี่นะ
ซื้อที่ไหน มณีอาร์ตอ่ะ
ครับ
ควายชื่อมณีอาร์ตนั่นนะ ควายฝูงนี้นะ
มาจากฝูงนี้แหละ
ฝูงนี้นะ แต่เขาไปตกแต่งได้ไงใหญ่โตก็ เก่าจำไม่ได้เลย
อืม
แต่ควายอย่างเงี้ยมันก็ไปทำไงใหญ่อยู่นะ
แสดงว่าเขาหาควายสูงไว้ ไปพัฒนาไปขุนไปอะไร
นะคงไปขุนไปอะไรอ่ะ
บรรยากาศคอกควายของคุณลุงสมชายเนาะ
เนี่ยอยู่ธรรมชาติ
เลี้ยงง่ายๆนะคุณลุงเนาะ
ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ครับผม
คอกก็ใช้ลวดขึงเอานะ
ครับ น็อกหลอกด้วยไหมเนี่ยกลางคืนต้องน็อกจริงไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้น็อกนะ ไม่ได้น็อกมา2-3 คืนแล้วไอ้แบตผมหมดวันนี้ผมเพิ่งไปซื้อไอ้ที่แผงโซลาร์เซลล์มา
อ๋อ ครับครับ อ๋อเพิ่งซื้อมาใหม่
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี้ย
ครับครับครับพาไปดูบรรยากาศ นี่ก็น็อกลวดอย่างนี้เลยนะคุณลุงเนาะ
ตอนนี้ผมจะล้อม2 ชั้น
มันกระโดดออกไหมคุณลุง
เผื่อมันก็ไม่เคยออกนะเผื่อมันออกแล้วมันได้ติดอีกรอบ
ครับ อ๋อ อ๋อสองชั้นไปเลย
แต่เนี่ยล้อลนโทนโน้นแต่ทั้งแม่น้ำยังไม่ชั้นเดียว
นี่ก็อาชีพธุรกิจมืดไหมเนี่ย
นะอันนี้ก็เราก็ตัดหาเล็กๆน้อยๆได้ไม่ต้องซื้อเขาซื้อเขาลูกก็ต้อง140
เรียกว่าธุรกิจมืดเนาะ <laughs> ไม่ต้องซื้อ
150
โอ้ครับ
ลูกกระสอบเล็กอ่ะ
อ๋อตัวนี้คุณลุงใช้โซล่าเหรอ แผงโซล่าตัวนี้เหรอครับ
ครับ
พาผมไปดูหน่อยได้ไหม คุณลุง คุณลุงเคยทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้ามาเนาะ
ทำไฟฟ้าครับ
นี่
ตอนนี้ไอ้ร่างกายไม่ดีก็ออกจากงานไฟฟ้าก็มา เนี่ยเล่นเลี้ยงควายนะ
นี่ตัวนี้กำลังชาร์จอยู่แล้วครับคุณลุง
กำลังชาร์จ
อ๋อเป็นแผงกี่วัตต์ครับเนี่ย
ไอ้ อย่างเงี้ย80 วัตต์
80 วัตต์
ครับ
ชาร์จลง12 โวลต์
12 โวลต์
ชาร์จตรงเลยนะคุณลุง
ชาร์จตรงเลย
ชาร์จตรง แผง80 วัตต์นี่แพงไหมเนี่ย ถึง 2,000 ไหมครับเนี่ย
1,800นะ
1,800
ครับทีนี้ถ้าเราจะชาร์จโทรศัพท์เราก็ต้องซื้อตัว อะไร IC มาพ่วงทิ้ง
อ๋อครับ
มาใส่พ่วงชาร์จโทรศัพท์
แผงตัวนี้ 1,800
ครับ
แล้วก็ตัวนี้กี่พันครับแบตเนี่ย
หม้อนี่แพงก็ซื้อใหม่ก็ 3,000 กว่าบาท
หม้อ
หม้อเนี่ย
กี่แอมป์นี่
หม้อ100 แอมป์
100 แอมป์
แต่ถ้าเราไป turn ก็เอาหม้อเก่าไป turn ก็อยู่ประมาณ 2,600
ครับ
2,600 2,700 อะไรนะ
นี่คือสเปคแผงเนาะตัวนี้คุณลุงตากแดดเนาะ
ตากแดด
สเปคแผงเดี๋ยวจะอ่านให้ดู อ๋อผลิตไฟได้18 โวลต์ 7.2 โวลต์ ก็คือชาร์จไฟได้12 โวลต์นั่นแหละ เขาเขียนไว้เฉยๆหรอก นี่ก็คือไฟที่ใช้ในการน็อกลวด
ครับ
ไฮเทคเลยเนาะ
เอาง่ายๆ
<laughs> น้ำก็มีรถประปาเขาไอ้รถเทศบาลเขามาให้
พอหมดแล้ว บอกผู้ใหญ่เดี๋ยวเทศบาลมาให้
ของคอกควายคุณลุงสมชาย
แต่
แล้วหน้าฝนก็อยู่อย่างนี้เลย
ครับเพราะอยู่เงี้ยมันอยู่โน่นมันจุ้นจ้านนะอยู่เงี้ยสบายนะ
ครับ
เพราะว่าคนถ้าไม่จำเป็นมันข้ามเหมือง ถ้าข้ามเหมืองมาก็ถือว่า ผิดละต้องมาทำไมควายเราอายุเขามาเที่ยวเขามาอะไร
ครับครับครับ
เราก็ถ้าเราเห็นถ้าเราไป นั่นเขาก็หาว่าเขามาเที่ยว
ครับครับ
อย่างเงี้ย
คุณลุงถ้ามีคนดูวิดีโอนี้แล้วเขาอยากจะมาเยี่ยมชมคอกควายคุณลุงเนี่ย มาได้ที่ไหนครับตรงนี้พิกัดที่ไหน
มาได้นะก็มาเนี่ยมาที่นี่เลย
ครับ
แล้วก็ไปที่คอกนะ นี่เขาก็เรียกว่าอะไร แก้มลิงเขื่อนวังหลอ
ครับเขื่อนวังร่มเกล้า
วังร่มเกล้า
นะครับ
เนี่ยบริเวณเนี้ยหมดเลย
ใช่หมดนี้เลย
ครับ
นะครับ ถ้าถามว่าคอกควายของคุณลุงสมชายอยู่ตรงไหนรู้จักหมดเนาะตรงนี้
ครับนั่นนะ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ